ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับมาพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับวันนี้ใน บรรยากาศเช้าๆนะครับ พอดีผมได้มาอยู่ในที่นาแปลงเล็ก นะครับที่นา1ไร่ใช้วัสดุ10ตันนะครับ ก็พี่น้องดูนะครับสวยทั้งถั่วสวยทั้งเศษไม้ใบหญ้า นะครับพี่น้องครับ ทีนี้ปัญหาก็คือฝนแรงนะครับ ผมก็กำลังดำเนินการนะครับเพื่อที่จะ ติดตั้งแทงน้ำนะครับ มาหล่อเลี้ยงในที่นาแปลงนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ มีคุณค่าและมีคุณภาพมากที่สุดนะครับในที่นาแปลงเล็กและก็เป็นนาอินทรีย์ด้วย นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูนะครับ ก่อนที่เราจะฉีดฮอร์โมนครั้งที่2นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานการฉีดฮอร์โมนครั้งที่1นะครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว นะครับวันพรุ่งนี้ผมก็จะฉีดเป็นครั้งที่2นะครับ สูตรฮอร์โมนของเรานะครับง่ายๆนะครับก็ M100 2 ขวดยาคูณ2 ขวด นะครับ แล้วก็ไข่2 ฟอง ทีนี้หากว่า เป็น ข้าวที่เราดำนะครับกระตุ้นรากหน่อยเราก็ใช้ น้ำยาเร่งรากประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผสมเขย่าแล้วก็ผสมด้วยน้ำ20 ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำยาฮอร์โมน2ช้อนโต๊ะนะครับได้ผลแน่นอน นะครับพี่น้อง พรุ่งนี้ผมจะฉีดนะครับก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ ข้าวค่อนข้างจะบาง เนื่องจากว่าผมได้ จ้างเขาถอนออกนะครับพี่น้อง ก็ถึงแม้ว่าฝนแรงนะครับแต่ข้าวก็ยังแตกกอโดยไม่ได้ง้อน้ำฝนเลยนะครับพี่น้อง ก็เนื่องจากว่าเราใช้วัสดุ มากมายก่ายกอง นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดู ว่าข้าวแล้งเนี่ยเขาจะแตกกอลักษณะไหนนะครับ นี่แหละครับผมจะซูมให้พี่น้องได้ดูเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้องดูได้นะครับ ข้าวนี้ผมดำเมื่อวันที่18นะครับ18 มิถุนายนนะครับก็ รวมไปแล้วเกือบ1 เดือน ดูการแตกกอนะครับแตกกอเล็กๆนะครับ สวยมาก นี่ครับข้าวแตกกอนะครับ ก็ถือว่า แตกกอได้ดีนะครับ ข้าวแตกกอไม่ต้องรอน้ำฝนนะครับ ก็ก่อนที่เราจะฉีดฮอร์โมนครั้งที่ 2นะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ นี่นะครับแล้งจริงๆพี่น้อง แต่แล้งก็ดินก็ไม่แตกนะครับ ข้าวสวยมากนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็ดูได้นะครับ นี่แหละครับการแตกกอ ข้าวอายุได้เดือนกว่านะครับเดือนกว่าเอง ก็วันนี้เอาแค่นี้แหละครับนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าก่อนที่เราจะฉีดฮอร์โมนเป็นครั้งที่2นะครับ ก็คอยดูผมจะนำเสนอหลังจากฉีดอีกนะครับให้พี่น้องที่ติดตาม นะครับได้ดูว่าที่นา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตันข้าวจะสวย หรือจะเป็นยังไงนะครับในช่วงแล้งๆนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ